Tu m'as dit des rouges, moi j'en fais. Pas dans les reins, je dans la route. Il avait une copine, je crois qu'il a caché. J'ai pas tout l'embête, à
ดีเพื่อนๆพี่น้องคนนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสายซิงนะ พามาดู110ครับ110ทำใหม่อีกแล้วนะครับ นี่ผมรีวิวตอนเช้านะครับผมตอนเช้าแต่เปิดไฟช่วย <laughs> ตายแล้วเปิดไฟช่วย ว่าไฟดวงใหญ่มันแจ่มเกิน มารีวิวกัน นะใส่ ET 110เดิมๆนะครับคูต้านะ เดิมๆแค่เปลี่ยนกอง ยกสูงท่อเดิมแค่นั้นนะครับแค่นี้เลย เพราะว่าสร้างแค่นี้แหละ ผมว่าผมจะไม่ยัดอะไรทั้งนั้นเนี่ย <laughs> เนี่ยผมว่าแค่นี้เท่แล้วนะ แต่ยังไม่มีโครงวางนะดูนะเต็มหมดแล้วนะ <laughs> อาจจะยืมนะอาจจะยืมนะ เดี๋ยวอาจจะยืมนะครับ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะถอดออกสักตัวนะเราตัวนี้ใส่ ตัวแรงก็อยู่นู่นนะ นี่มาพาดูตัวแรงครับ ประมาณหัวเหลืองครับตอนนี้เรียบร้อยนะ เสร็จนะครับเสร็จเรียบร้อยแต่ไม่มีโครงวางอีกแล้ว เครื่องของผมไม่มีโครงวางมีอยู่2ตัวก็ตัวนี้นะแล้วก็ตัวแรง ที่เหลือก็ใส่แล้วนะครับ มาแล้วพามาดู ฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะ กูได้ที110นะครับ110ท่อเดิมเลยนะกองนี่ทำใหม่นะ สร้างใหม่หมดเลยนะครับ ดูนะครับนี่นะ ลืมนะครับลืมบอกว่า85เปลี่ยนกองแล้วนะ <laughs> 85เป็นกองแล้วนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ ท่อเดิมนะ วันหลังอาจจะสร้างโครงนะแต่ยังไม่มีแนวคิดครับตอนนี้งบไม่มี <laughs> โอ้ตายแล้วงบไม่มีแล้ว เทเลอร์นู่นนะครับยังไม่มีไม่ใช้เลย นี่เนี่ยครับวันนี้แค่มารีวิวเครื่องครับผม อาจจะสั้นนิดนึงนะ กี่นาทีนะครับ เนี่ย110 110เดิมๆทุกอย่างภายในเดิมหมด <laughs> ภายในเครื่องก็ใหม่นะครับ นู่นนะใช้เครื่องที่ตั้งกับตัวแรงนะครับผมไม่ได้เอามาใช้นะ สร้างใหม่เลยนะ ก็ สั้นนะครับคลิปนี้ ก็ได้ ลงคลิปไปแล้วเนาะ TikTok คลิปหนึ่งนะครับ เป็น110นะครับ ตอนนั้นนะ ก็จะขึ้นภาพเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม บอกประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ